พระองค์คงอยู่ข้างในใช่ไหม มีนักฆ่ารีบคุ้มกันพระองค์เร็ว ใต้เท้าเฉาฝากมาบอกว่าอย่าขัดขืนเลยหากยังดื้อดึงเกรงว่าต่อไปจะหาทางลงไม่ได้ ข้าก็อยากฝากข้อความไปถึงท่านเฉาเหมือนกันว่าข้าทำงานได้สมบูรณ์แบบไม่มีความผิดพลาดใดๆ ท่านหยางมาถึงแล้วแต่กลับไม่เรียกข้าเลยหรือ เย่เฟย ศิษย์เอกแห่งกระบี่เซียนเย่เฟยเหรอถึงกับได้รับความช่วยเหลือจากกระบี่เซียนเชียวหรือ เจ้าก็เป็นคนของท่านเฉากงด้วยหรือพวกเขาก็ด้วยหรือศิษย์พี่เย่ท่านใจร้อนเกินไปแล้วจะกล่าวโทษท่านเฉากงได้อย่างไรกันท่านขุนนางอย่าได้ตำหนิข้าที่มาเมืองหลวงก็เพื่อขอพึ่งพาท่านเจ้าเมืองเฉา ฝ่าบาทเก่าล้อเล่นแล้วคนพวกนี้มันก็แค่พวกมือสังหารที่ไม่รู้จักที่ตายที่ฝังเท่านั้นแล้วขุนนางที่พระองค์ตรัสถึงนั้นคือใครกันหรือจะเป็นท่านเฉากงกระหม่อมที่รับใช้ในตำหนักโหได้มีวาสนาได้พบกับท่านเฉากงเพียงไม่กี่ครั้งเท่านั้นเองขอรับ โอ้ข้าคงเข้าใจผิดไปเองถ้าเช่นนั้นพวกเรารีบเข้าไปกันเถอะ เชิญขอรับ ท่านหยางท่านอยู่เป็นเพื่อนข้าก่อนละข้ากลัวจนตัวสั่นไปหมดแล้ว แน่นอนอยู่แล้วขอรับข้าต้องไปส่งพระองค์เข้าเฝ้าองค์จักรพรรดิก่อนเป็นอันดับแรก ล้มเหลวอีกแล้วงั้นเหรอ องค์ชายไม่ได้เดินทางไปกับหยางหยวนตั้งแต่แรกแต่กลับเป็นศิษย์เอกของกระบี่เซียนที่ลอบพาพระองค์มาเมืองหลวง เฮ้อหยางหยวนก็ยังเป็นหยางหยวนอยู่วันยังค่ำในครั้งนี้ข้านี่ช่างประมาทเกินไปจริงๆศิษย์เอกกระบี่เซียนงั้นหรือข้ามิอาจประหลาดใจได้เลยองค์ชายทุกพระองค์ล้วนมิใช่คนธรรมดา แต่หากเป็นกระบี่เซียนลู่จานนั่นคือยอดฝีมืออันดับสี่แห่งใต้ล่าเชียวนะขอรับ อันดับสี่แห่งใต้ล่าอย่างนั้นหรือเมื่อปีนั้นประมุขพรรคชิงก็เคยเป็นอันดับสี่แห่งใต้ล่าเช่นกันไม่ใช่เหรอ ตอนนั้นหยางหยวนยังเป็นเพียงจอมยุทธขั้นหนึ่งกลับกล้าบุกถิ่นของพรรคชิงสุดท้ายเขาก็ถูกหยางหยวนฆ่าในถิ่นตนเอง ช่างเถอะหยางหยวนผู้นั้นต่อให้มีฝีมือแค่ไหนก็เพียงแค่จอมยุทธที่เก่งขึ้นมาหน่อยก็เท่านั้น เอาละแล้วตอนนี้หอเย่หยางเป็นยังไงบ้างเราพักกองกำลังต่างๆในยุทธภพก็เปรียบดังคมดาบที่แหลมคมตอนนี้ตำหนักหมื่นทองถูกเจ้าเทียนอี้ทำลายสิ้นเราจำเป็นต้องหาผู้มาทดแทน ลูกทราบดีว่าท่านพ่อบุญธรรมให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ลูกนั้นได้เฝ้าติดตามอย่างใกล้ชิดมาโดยตลอดขอรับ ท่านผู้อาวุโสเจ้านับเป็นโชควาสนานักข้านึกว่าท่านจะมาไม่ได้ในวันนี้ซะแล้ว ที่จริงแล้วข้าไม่สมควรมายังที่แห่งนี้เลยด้วยช่วงเวลาแบบนี้แล้วแต่ถึงอย่างนั้นข้าก็อดไม่ได้ที่จะมาพบกับเจ้าของที่แห่งนี้ด้วยตาตนเอง ก็ดีแล้วที่ท่านมาหากท่านไม่มาข้าเกรงว่าคงยากหลีกพ้นชะตากรรมอันเลวร้ายและคงเสียใจไปตลอดชีวิต ท่านหมายความว่าอย่างไร ไม่มีอะไรหรอกก็แค่คิดจะกวาดล้างสมาคมมังกรโลหิตก็เท่านั้นเองตอนนี้พวกเขาคงออกเดินทางแล้วสินะคาดว่าข่าวคงจะกระจายไปถึงพวกเขาในไม่ช้า กวาดล้างสมาคมมังกรโลหิตงั้นเหรอ ยามนี้เหล่าศัตรูล้อมรอบข้าย่อมหาตัวเลือกที่อ่อนแอมาจัดการก่อนให้พวกมันรู้ว่าข้าไม่ใช่คนที่ควรล้อเล่นด้วย นี่ท่านจริงจังใช่ไหม แน่นอนเจ้าคิดว่าข้าล้อเล่นหรือคนทั้งยุทธภพต่างคิดว่าข้าเป็นเพียงปลาตัวหนึ่งในเขียงแต่เมื่อข้ามีอาวุธชั้นยอดอยู่ในมือข้าอยากฆ่าใครผู้นั้นย่อมมิอาจรอด ท่านกับสมาคมมังกรโลหิตไม่มีความแค้นต่อกันใหญ่ถึงต้องทำเช่นนี้ พวกเราฆ่าคนต้องมีเหตุผลด้วยหรือยังดีที่ท่านมาไม่เช่นนั้นข้าคงต้องไปลงมือกับท่านด้วยแล้ว ตกลงแล้วท่านต้องการอะไรกันแน่ ท่านดูสิตอนนี้ข้าตัวคนเดียวไร้ที่พึ่งข้าอยากจะหาลูกน้องมาไว้ข้างกายเจ้าดาบอสูรนั่นก็คงไม่ยอมรับข้าเช่นนั้นก็ต้องกำจัดทิ้งซะแล้วแล้วท่านล่ะ แค่พอเรื่องนี้งั้นหรือเจ้าดาบอสูรนั้น ท่านคิดว่าเขาจะมีประโยชน์อันใดกับข้าหรือก็แค่คนฝึกวรยุทธ์คนหนึ่งรอบกายข้ามีจอมยุทธระดับหนึ่งมากมายขาดเขาไปสักคนก็มีได้ต่างอันใด เขาคนนี้แท้จริงแล้วเป็นใครกันแน่ทั้งที่ดูเหมือนไร้ซึ่งพลังวรยุทธ์โดยสิ้นเชิง แต่เหตุใดกันบรรยากาศรอบกายกลับแผ่กลิ่นอายอันน่าสะพรึงกลัวไปทั่วทุกสารทิศ ตกลงแล้วท่านต้องการสิ่งใดกันแน่ต้องการให้ข้าเข้าร่วมสังกัดท่านหรือใต้เท้าข้างกายท่านเต็มไปด้วยยอดฝีมือข้ามิอาจสร้างความแตกต่างได้สักเท่าไหร่หรอก อย่าระแวงข้านักเลยข้ามองเห็นคุณค่าในตัวท่านจริงๆ ถูกต้อง ดาบอสูรก็เป็นเพียงนักสู้คนหนึ่งแต่ท่านนั้นแตกต่างมองจากภายนอกสำนักของท่านดูเหมือนโรงน้ำชาบ่อนพนันหรือแม้แต่สถานที่ค้าของเถื่อนแต่ข้าย่อมรู้ดีว่าพวกท่านไม่ได้ทำเพียงค้าขายเล็กๆน้อยๆสิ่งที่ทำอยู่คือการค้าข่าวสาร ท่านมีใครหนุนหลังอยู่กันแน่ข้าไม่มีรากเหง้าที่หยางโจวท่านรู้เรื่องนี้ได้ยังไง ข้าจะมีใครได้เล่าทั้งหมดเป็นเพียงการคาดเดาแต่พอเช่นนั้นข้าจึงอยากมีสายข่าวเป็นของตนเองแบบนี้จะได้สะดวกขึ้น ท่านก็ใช้วิธีนี้ข่มขู่ตำหนักทะเลมรกตด้วยเช่นกันงั้นหรือ ดูท่าทางท่านจะจับตาทุกการเคลื่อนไหวของข้าไม่ให้คลาดสายตาเลยสินะแต่ท่านควรเข้าใจไว้ว่านางไม่เหมือนท่านนางไม่กลัวตายการข่มขู่นางย่อมไร้ความหมายแต่ว่า ท่านต่างหากที่กลัวตายส่วนข้ามีจอมยุทธระดับหนึ่งอยู่ในมือถึง3 คนข้าจะให้ผู้ใดตายผู้นั้นย่อมไม่รอด เพราะฉะนั้นข่มขู่ท่านนะเหมาะสมที่สุดแล้ว ตกลงท่านร้ายกาจถึงเพียงนี้ต้องการให้ข้าทำอะไรล่ะ เลือกได้ฉลาดนักตอนนี้เราผู้มีอำนาจที่สนใจหอเย่หยางต่างก็เข้ามาในเมืองหยางโจวแล้วเช่นนั้นช่วยข้าจัดระเบียบพวกมันสักหน่อย ท่านคิดจะกวาดล้างพวกเขาทั้งหมดงั้นหรือ จะให้ข้ากำจัดพวกเขาทั้งหมดได้ยังไงหากเป็นเช่นนั้นข้ายังจะอยู่รอดได้อย่างไรกัน ข้าเพียงต้องการเปลี่ยนไปใช้วิธีที่สงบสุขกว่านี้ก็เท่านั้น ก็เหมือนกับพวกเราในตอนนี้ ข้าเข้าใจแล้ว อีกหนึ่งชั่วยามของจะถูกนำส่งมา คุณชายจัดการเรียบร้อยแล้วขอรับ เร็วขนาดนี้เลยเหรอ นี่คือความเร็วปกติหากคุณชายต้องการข้าสามารถทำให้เร็วกว่านี้ได้อีกขอรับ สางกวนหลี่ล่ะ นางไม่อาจจะทนไหวเลยต้องออกไประบายข้างนอก ข้าน้อยขอถามสักหน่อยคุณชายคิดเห็นเช่นไรเกี่ยวกับแม่นางสางกวน ท่านหมายความว่ายังไง หากเป็นเพียงผู้ใต้บังคับบัญชาวิชาวรยุทธ์ก็คือศาสตร์แห่งการสังหารอยู่ดีหากเป็นแบบนี้ต่อไปไม่ว่าวรยุทธ์จะสูงส่งเพียงใดก็ไร้ประโยชน์อยู่ดี อย่าไปบังคับนางเลยปล่อยให้นางเลือกเองเถอะอีกทั้งการเป็นองครักษ์ก็ไม่จำเป็นต้องฆ่าคนเสมอไป คุณชายก่อนหน้านี้ท่านปกปิดตัวตนได้แนบเนียนไม่มีผู้ใดเอะใจแต่ตอนนี้คมกระบี่ได้เผยออกมาเกรงว่าเมืองหลวงคงต้องล่วงรู้ในที่สุด ข้ารู้ดี มีคนข้างนอกฝากให้ข้านำสิ่งนี้มาให้เจ้า